สวัสดีครับ อยู่กันในช่องของทีเด็ดไพซ่าช่วงข่าวเด็ดประจำวันผมได้หยิบยกข่าวนี้ขึ้นมาครับ เสียงนกเสียงกา เอริค เทนฮากโนแคร์แม้แมนยูไม่คิดกางปีกป้อง โดยข่าวนี้ครับสื่อลูกหนังอังกฤษนะครับพากันประโคมข่าวว่าเทนฮากเนี่ยจะตกเก้าอี้ในซัมเมอร์นี้หลังจากเซอร์จิมนะครับซื้อหุ้นของผีแดงเป็นจำนวน 27.7% เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แถมมหาเศรษฐีวัย 71 ปีนะครับก็เริ่มต้นฟอร์มทีมชุดใหม่ขึ้นมาแล้วนะครับ ทั้งการดึงโอมาเบราดามาจากแมนซิตี้ให้รับตำแหน่ง CEO คนใหม่ของสังเวียนแข้งโอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับพร้อมกันนี้ครับเซอร์จิมนะครับเดินเกมทาบทามแดนแอชเวิร์ธผู้อำนวยการกีฬาของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดด้วย รวมถึงเจสันวิลล็อกผู้อำนวยการฟุตบอลของเซาแธมป์ตันให้ย้ายมาร่วมทีมกับเรดเดวิล
เข้าไปชมคลิปเต็มๆของทีเด็ดไพซ่าได้ที่ช่องทีเด็ดไพซ่าอัพคลิปทุกวันอย่าลืมติดตามด้วยนะครับ